โอ้โห ตอนนี้ทุกคนจะต้องเตรียมตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่ามีประกาศมาแล้ว ให้เชิญพี่น้องชาวไทยทุกๆคน ร่วมกันมาต้อนรับ Miss World คนแรกของประเทศไทย ในงาน Homecoming Miss World 2025 โอปอลสุชาตาช่วงศรี The Hero Entertainment กับ TPNG เชิญทุกๆคนร่วมการต้อนรับกลับบ้านน้องโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World ปี 2025 ซึ่งเป็นสาวงามผู้สร้างประวัติศาสตร์ คว้ามงฟ้าเป็นครั้งแรกให้กับประเทศไทยค่ะ โดยงาน Homecoming จะมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชั้น 2 บริเวณขาเข้าประเทศที่จุดทางออกประตู 1 และทางออกประตู 10 ค่ะ ว่ากันว่าครั้งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ ในการต้อนรับสุดยิ่งใหญ่ น้องโอปอลสุชาตาช่วงศรีเป็นความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ในการเฉลิมฉลองชัยชนะบนเวทีโลก อุ้ยอ่านแล้วยังขนลุกเลยนะคะ แล้วก็เป็นการยกย่องพลังของผู้หญิงไทย ผู้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ด้วยหัวใจที่เธอนั้นไม่เคยหยุดเชื่อในตัวเอง โอ้ยอ่านเสร็จแล้วน้ำตาจะไหล มีหลายคนมาคอมเมนต์นะ คิดเหมือนกับแอดมินเลยอยากบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกตื่นเต้นดีใจอยากคือแบบว่ายังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลย หลายๆคนบอกว่า ว้าว เห็นแล้วแบบกรี๊ดเราไปรอรับมงฟ้ากลับบ้านด้วยกันดีกว่า เป็นนางงามคนแรกที่แบบว่าเราอะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากไปมากเลยนะ บางคนบอกว่ารอดูนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ คราวนี้เนี่ยสนามบินแตกของแท้แน่ค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห บอก 2 ประตูไปไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะไปต้อนรับการกลับมาของน้องโอปอลเนี่ย สามารถใช้บริการรถตู้สาย 552B ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าจะวิ่งเส้นสุขุมวิทกับสนามบิน รถเนี่ยจะไปส่งถึงตัวอาคารผู้โดยสารเลย คนหนึ่งเนี่ยค่าโดยสารไม่เกิน 30 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกว่าแบบโอ้โห เต็มที่กันสุดๆเลยนะคะ บางคนบอกว่าไปไปไปหาเพื่อนๆ ไปเจอกันดีกว่า ไปต้อนรับนางฟ้าตัวจริงของคนไทย กลับสู่อ้อมกอดคนไทยทั้งประเทศ บางคนถามว่าจะมีขบวนแห่ไหมคะเนี่ย บางคนบอกว่าต้องแห่รอบเมืองแน่นอน สุขใจจริงๆ น้องอะได้กลับมาเยี่ยมบ้านแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่า โอ้ยรักควีนโอปอจริง ๆ และเนี่ยเป็นวันเสาร์ด้วยกรี๊ดสิคะแอบแบบว่าเตรียมออกแบบช่อดอกไม้พิเศษเอาไว้ให้น้องเลยนะ แม่อ่านแต่ละคอมเมนต์แล้วแบบว่ารู้สึกชื่นใจจังเลยอะไม่เหมือนกับแบบอ่านพวกเรื่องราวคอมเมนต์แรก ๆ ที่แบบมีดราม่าตอนที่เพิ่งจะแข่งขันเวที Miss World คนละเรื่องกันเลยนะคะ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สวยและสง่างามจริง ๆ ขอส่งใจนะคะ บางคนบอกว่าเดียนเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็รู้สึกปลื้มใจจะรอดูไลฟ์นะคะ รักควีนโอปอจริง ๆ บางคนบอกว่าน้องโอปอเนี่ยเธอสวยสมมงทุกอย่าง perfect มารยาทดี ผู้ดีสุดๆ วางท่าการเดิน สงบ สุขุม เหมาะเป็นควีนชอบน้องมากๆเลยอะค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่ารถแห่นะคะ ขอแบบใหญ่ ๆ เลยค่ะ ขอแบบบุฟเฟ่นานาชาติแบบนั้นเลยอะ บางคอมเมนต์บอกไปเหอะพวกเราไปร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ และแบบเนี้ยขอบอกเลยนะ จะต้องมีป้ายไฟด้วยนะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลยเอาให้แบบว่าแสงสีเสียงพร้อมเต็มที่ไปเลยนะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เพราะว่าท่านสมศักดิ์เนี่ยได้ประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ท่านบอกว่าจะเชิญน้องโอปอให้ไปเยี่ยมกระทรวงสาธารณสุข เพื่อหารือและเป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์ป้องกันโรคมะเร็งอีกด้วยจ้ะโอ้โห งานนี้ล่ะ รับรองจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีที่สุดแน่ๆเลย โดยท่านสมศักดิ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ท่านได้เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าเน้นย้ำว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าหน้าฝน ขอให้กระทรวงสาธารณสุข เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมแผนรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคในหน้าฝน และเรื่องการเก็บข้อมูลว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการเก็บข้อมูลเอาไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าในอนาคตข้อมูลด้านสาธารณสุขจะมีมากกว่ากระทรวงมหาดไทยอีก เพราะว่าจะมีข้อมูลการรักษาของผู้ป่วยด้วย แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไป แต่ว่าเป็นแผนพัฒนาระบบ IT ในอนาคตอีก 10 ปี ก็จะยังใช้ได้ มองว่าจะทำการศึกษาอย่างชัดเจน และก้าวไปแบบไม่สะดุด เป็นความมั่นคงทางด้านไซเบอร์ ก็เลยจะต้องมีการศึกษาและพัฒนารองรับสำหรับอนาคต และท่านสมศักดิ์ยังบอกด้วยค่ะ บอกว่าได้เชิญน้องโอปอล Miss World ปี 2025 ให้มาเยี่ยมกระทรวงสาธารณสุข ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะคะ แถมจะยังมีการหารือกรณีให้น้องโอปอลเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์เรื่องการคัดกรองป้องกันมะเร็งในสตรีด้วยค่ะ และก็จะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุย เพราะว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องโอปอลก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับโรคมะเร็งในสตรีทั้งมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกแล้วก็เป็นแคมเปญหลักในการประกวดนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านสมศักดิ์ก็เลยอยากจะเชิญน้องโอปอลเนี่ยกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งแหมเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ นี่แล้ววันนี้แอดมินมีบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝาก เมื่อวานเนี่ยได้นำบรรยากาศ Homecoming ของ Miss World Asia นั่นก็คือ Miss World Philippines ให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาดูบรรยากาศ Homecoming ของ Miss World Africa กันบ้างค่ะ นั่นก็คือ Miss World Ethiopia หลังจากที่เธอได้เดินทางกลับถึงประเทศ เรียกว่าได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จากรัฐบาลเอธิโอเปียค่ะ และสาวงามยังได้เดินทางเข้าพบกับรัฐมนตรีการท่องเที่ยวของเอธิโอเปียด้วย เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆ ที่จะมีการทำร่วมกันในอนาคตนะคะ มีคนบอกว่าคือเพิ่งจะตาม Miss World จริงๆจังๆในปีแรก เหมือนกับว่าเป็นเวทีนางงาม ซึ่งเวที Miss World เนี่ยได้รับการยอมรับ และเป็นเวทีนางงามที่เรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐในหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ อย่างว่าแหละบางคนบอกว่าเพิ่งจะเข้าใจ ว่าเวที Miss World เนี่ยเป็นเวทีประกวดนางงามที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เรียกว่าเป็นเวทีที่คัดสรรนางงามที่เต็มไปด้วยคุณภาพ เป็นเวทีที่ทรงคุณค่ามากๆจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกให้เลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีเพจนางงามของต่างชาติได้ลงคลิปสัมภาษณ์แม่ปุ้ยค่ะ หลังจากที่น้องโอปอลเนี่ยได้รับตำแหน่ง Miss World คนที่ 72 เขาบอกว่าแคปชั่นเนี่ยแบบอวยสุดๆเลยนะ เขาบอกว่าเธอช่างสวย น่ารัก มีเสน่ห์และมีคลาสมากๆ เธอทั้งขยัน สง่างาม เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่มีความใฝ่ฝันที่จะลงมือทำ เรารักผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมที่สวมมงกุฎที่มองไม่เห็น ด้วยความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของเธอ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับโอปอลสุชาตา โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วแบบว่าดีใจมากๆเลยนะคะ คือโพสต์เนี้ยมีหลายคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆ บอกว่าเราเห็นด้วยเลย เป็นแคปชั่นอ่านและแบบรู้เลยว่าคนเขียนเนี่ยเขาภาคภูมิใจในตัวน้องโอปอล ส่วนเราเองที่เป็นคนอ่านคอนเทนต์นี้ เราก็รู้สึกภาคภูมิใจตามไปด้วย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่ารู้สึกว่าอยากจะขอบคุณแม่ปุ้ยเหมือนกัน ซึ่งเป็นหนึ่งใน ND ที่ดีมากๆ เพราะว่าดูแลใส่ใจในตัวนางงามได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญแม่ปุ้ยเนี่ยแกใจดีมีพลังบวก คือคนเราเนี่ยถ้าไม่มีสิ่งนี้มาจากข้างใน ก็คงจะไม่ส่งออกมาข้างนอก ให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสหรอก บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละคืออีกหนึ่งเหตุการณ์เลยนะ ที่จะทำให้แม่ปุ้ยเป็น ND ที่ดังไปทั่วโลกอีกคนนึง เพราะว่าดูสิผลงานประจักษ์ขนาดนี้ หลังจากนี้คอยดูนะ นางงามที่ได้ส่งออกไปประกวดเวทีระดับโลกผ่าน TPNG เนี่ยจะเป็นเวทีที่น่าจะถูกจับตามองมากที่สุดแน่ๆเลยอะบางคอมเมนต์เขาบอกว่า โอ้โห นี่แหละคือไทยแลนด์ของแท้ สาวงามไทยนอกจากสวยแล้ว ยังมีคุณค่าเรียกว่าครบเครื่องมากที่สุดเลย และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วดีใจกันไหมเอ่ยมีใครเตรียมตัวที่จะไปต้อนรับ Miss World Homecoming เหมือนกับแอดมินบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วไปเจอกันนะคะ จุ๊ฟ